สวัสดีค่ะ เด็กๆทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนพระวจนะคำของพระเจ้าร่วมกันนะคะ เป็นฉบับพันธสัญญาใหม่ บทที่ 10 เรื่อง พระเยซูเลี้ยงคนมากกว่า 5,000 คน หัวข้อที่เราจะศึกษากันในวันนี้คือ พระเยซูทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่จากสิ่งที่เรามอบให้พระองค์ ข้อพระคัมภีร์หลัก ยอห์นบทที่ 6 ข้อที่ 9 กล่าวไว้ว่า ที่นี่มีเด็กชายคนหนึ่ง มีขนมปังบาเล่5ก้อนกับปลา2ตัว แต่เท่านั้นจะพออะไรกับคนมากอย่างนี้ ต่อไปเรามารู้จักเรื่องราวในตอนนี้ด้วยกันนะคะ วันหนึ่งมีคนมากกว่า 5,000 คนมาหาพระเยซู พวกเขาต้องการที่จะเห็นการอัศจรรย์ของพระเยซู พวกเขาต้องการฟังคำสอนของพระเยซู พระเยซูรู้ว่าทุกคนกำลังหิว แต่ที่นั่นไม่มีอาหารเพียงพอสำหรับที่จะให้พวกเขา มีเด็กชายคนหนึ่งได้นำอาหารกลางวันของเขามาให้พระเยซู เด็กชายคนนั้นมีเพียงขนมปัง5ก้อนกับปลา2ตัว เขามอบอาหารนั้นให้กับพระเยซู พระเยซูขอบคุณพระเจ้าสำหรับอาหาร แล้วพระเยซูแจกอาหารให้กับทุกคน มีอาหารมากมายให้ทุกคนได้กิน แล้วสาวกของพระเยซูรวบรวมอาหารที่เหลือ อาหารที่เหลือเก็บได้12ตะกร้าเต็ม พระเยซูเปลี่ยนอาหารมื้อเล็กๆของเด็กชายให้กลายเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่ พระเยซูสามารถทำสิ่งที่อัศจรรย์จากสิ่งที่เรามอบให้พระองค์ จบไปแล้วในเรื่องราวในตอนนี้ ต่อไปเรามาร่วมใจกันอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกันนะคะ พระเจ้าที่รัก ขอบพระคุณที่พระเยซูเลี้ยงฝูงชนที่หิวโหย ขอบพระคุณที่เด็กชายคนนั้นเอาอาหารของเขาให้กับพระเยซู โปรดช่วยให้ลูกมอบสิ่งที่ลูกมีให้กับพระเยซู เพื่อพระองค์จะสามารถทำสิ่งอัศจรรย์ด้วยสิ่งที่ลูกมอบให้พระองค์ ในพระนามพระเยซู อาเมน